ท่านแรกท่านคารมเชิญนะครับท่านคารมพลพรกลาง
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลร้อยเอ็ด ต้องขออนุญาตที่จะขอบคุณท่านประธานที่ให้ผมได้ อภิปรายในวาระการยกฐานะศาลแขวงนครไทย ศาลแขวงเวียงป่าเป้าใช่ไหมครับแล้วก็ศาลแขวง พยัคฆภูมิพิสัยเป็นศาลจังหวัด ประเด็นแรกต้องกราบเรียนผู้ชี้แจงและท่านรองนายกซึ่งดูแลเรื่องนี้ว่าที่ท่านได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง จำนวนประชากรที่หนาแน่นขึ้นจริง แล้วก็หลักจริงๆแล้วนะครับ ศาลแขวงเป็นศาลจังหวัดเนี่ย โดยเฉพาะศาลแขวง พยัคฆภูมิพิสัยซึ่งผมเคยไปว่าความแล้วเป็นศาลจังหวัดนี้นะครับ จริงๆสถานที่ต้องเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรองนายกว่า ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องสร้างใหญ่ครับบางทีผมเห็นหลายที่นะครับศาลเยาวชนต่างๆนี่เขาก็เอาห้องแถวมาปรับปรุง การอำนวยความยุติธรรมนี่ไม่จำเป็นต้อง รอในเรื่องของสถานที่เป็นหลักนะครับแต่ว่าทำได้ก็ดีที่ผมต้องการอภิปรายก็คือว่า ขณะนี้มีเรื่องน่าสังเกตก็คือว่าในแต่ละจังหวัดนี่คดีผบ.นี่เยอะมาก เราต้องยอมรับว่าศาลแขวงมีประโยชน์ ไม่น้อย เหตุที่ผมพูดตรงนี้ผมจะขออนุญาต กับท่านประธานเลยไปยังจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นบ้านผม ผมผ่านศาลจังหวัดพยัคฆภูมินี่ประจำแล้วก็ใช้บริการด้วย ข้ออภิปรายของผมจะเป็นประโยชน์เพราะเหตุว่าศาลแขวงสุวรรณภูมิ ยื่นไปแล้วก็ยังไม่ตั้งจะเป็นศาลจังหวัดก็ยังไม่ได้ อำนาจผู้พิพากษาในเดียวนะครับก็คือพิพากษาคดีแพ่งไม่เกิน 300,000 คดีอาญาไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 นี่นะครับ คดีผบ.นี่คือคดีผู้บริโภคฟ้อง เจ้าของกิจการหรือเจ้าของกิจการฟ้องผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่เกิน 300,000 ครับ ถ้าเป็นศาลแขวงนี่ได้ประโยชน์โดยเฉพาะคดีที่จำเลยไม่สู้นะครับการจัดการจะเร็วมาก แต่พอเป็นคดีที่จำเลยสู้ก็ต้องไปเข้ารางอันนี้กราบเรียนท่านก่อนว่าการยกฐานะขึ้นเป็นศาลจังหวัดถูกต้อง แต่ผมอภิปรายในแง่ของว่าการกระจาย ให้ศาลแขวงไปยังที่จังหวัดอื่นๆซึ่งผมจะขออนุญาตเพิ่มเติมสักเล็กน้อยในจังหวัดสุวรรณภูมิในจังหวัดร้อยเอ็ดคืออำเภอสุวรรณภูมิ การยกฐานะศาลแขวงเป็นศาลจังหวัดต้องทำเป็นพระราชบัญญัติถูกไหมครับ แต่การทำศาลแขวงนี่ทำเป็นพระราชกำหนด ถ้าผิดท่านก็แก้ไขให้ผมด้วยแต่ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการ ที่ทำศาลแขวงขึ้นอำนวยความยุติธรรมประชาชนได้อย่างยิ่งเพราะเหตุว่าในแต่ละจังหวัดครับ คดีเล็กๆน้อยๆนี่ขึ้นศาลแขวงนี่เร็วครับ ผู้พิพากษานายเดียวสามารถจัดการได้ พอเป็นศาลจังหวัด ก็ต้องยอมรับว่ายกตัวอย่างจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดที่ใหญ่กว่ามหาสารคาม มีคดีอันดับ1ใน5ของประเทศไทย ตอนนี้จังหวัดร้อยเอ็ดมีแค่ศาลเดียว ถ้าจะพูดถึงระยะทาง มหาสารคามกับพยัคฆภูมิพิสัยนี่ห่างกัน82กิโลเมตร ถ้าจะพูดถึงร้อยเอ็ดห่างจากอำเภอโพนทราย84กิโลเมตร ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ถูกทีเดียว กราบเรียนท่านประธานว่าผมอยากเห็น ที่พูดตรงนี้อภิปรายตรงนี้อยากเห็นการจัดตั้งศาลแขวงซึ่งง่าย และก็อำนวยความยุติธรรมได้จริง โดยเฉพาะใน จังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับมีคดีเยอะอย่างที่ผมกราบเรียนท่านประธานน่าจะที่จะไปตั้งศาลแขวงสุวรรณภูมิ แล้วค่อยเป็นศาลจังหวัด ขณะนี้สถานที่ก็ได้แล้ว ก็ ท่านผมไปพบหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ดมาเมื่อ2วันที่แล้วครับ ล่าสุดนี่เรื่องนี้อยู่ในอนุกรรมาธิการ กราบเรียนท่านอาจารย์วิษณุผ่านท่านประธานด้วยความเคารพว่าอยากให้พิจารณาครับ6อำเภอของร้อยเอ็ดนี่นะครับ มีสุวรรณภูมิมีหนองฮีมีโพนทรายมีเกษตรวิสัยมีปทุมรัฐนี่คืออำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด เมืองสวงบ้านผม อันนี้จำเป็นมากครับขณะนี้ไปศาลจังหวัดร้อยเอ็ดถ้าเกิดไปตั้งศาลแขวงหรือศาลจังหวัดร้อย ศาลแขวงในร้อยเอ็ดอีกความหนาแน่นจะเยอะมากครับ กราบเรียนท่านผู้มาชี้แจงซึ่งเป็นฝ่ายศาลยุติธรรมว่าผมได้ตั้งกระทู้เข้ามาในสภาแล้ว ในเรื่องนี้จะถามโดยตรงทางท่านนายก เนื่องจากเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน แต่ว่าเรื่องนี้ผมขอแตะไว้นิดนึงก่อน เพราะว่าผมกลับบ้านทุกครั้งนี่ฮะคดีเล็กๆน้อยๆนี่เยอะมากครับ เมื่อไม่กี่วันนี้คดีที่ บริษัทที่กรุงเทพฟ้องครุภัณฑ์กับครูหลายจังหวัด ทั่วอีสานนี่ 2,000 กว่าคดี คดีหนึ่งไม่เกิน 300,000 ครับ ไม่เกิน 300,000 เฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะฮะ100 กว่าคดีบริหารจัดการด้วยการไกล่เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยครับ ผู้สานายเดียวแล้วก็ใช้ระบบไกล่เกลี่ย แต่ไปกองอยู่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้แหละครับที่ขออนุญาตที่จะอภิปราย การอำนวยความยุติธรรมไม่ต้องไปติดยึดครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับไม่ต้องไปดูอาคารใหญ่โต ศาลเยาวชนนี่ก่อนจะเป็นตัวอาคารที่เต็มท่านประธานก็เป็นนักกฎหมายก็ใช้ห้องแถวตรงนั้นแหละครับ ศาลแขวงสุวรรณภูมินี่ที่ดินตรง แถวบ้านผมสุวรรณภูมินี่เขาเรียกดงป่าก่อเป็นที่สาธารณะ50 ไร่พร้อมแล้ว นะครับ ทุกประชาคมเรียบร้อยแล้ว ก็กราบเรียนท่านประธานไปยังอาจารย์วิษณุแล้วก็ผู้มาชี้แจงว่า ศาลแขวงจัดตั้งง่าย การทำศาลแขวงขึ้น สามารถที่จะทำให้คดีไม่ไปกองอยู่ศาลจังหวัด กราบเรียนด้วยความเคารพว่าผมคนจังหวัดเลยก็น้อยใจเหมือนกันนะครับสุรินทร์นี่มีศาลแขวง มีศาลจังหวัดรัตนบุรี พยัคฆภูมิอยู่ในจังหวัดมหาสารคามก็มีศาลจังหวัดมหาสารคาม ถูกไหมครับ บุรีรัมย์ก็มีศาลจังหวัดนางรอง ไม่ต้องไปพูดถึงนครราชสีมามีศาลพิมายศาลจังหวัดพิมายศาลจังหวัดสีคิ้ว มีเยอะแยะมีศาลแขวงด้วยเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดผมกราบเรียนว่า ถ้าการทำศาลแขวงขึ้นได้เร็วประหยัดด้วยใช้ระบบเกลี่ย พนักงานจากศาลจังหวัดมาใช้ จะได้ประโยชน์มาก แล้วประหยัดงบประมาณมาก นะครับก็ขอกราบเรียนท่านประธานว่าวาระต่อไปผมตั้งกระทู้แล้วผมจะถามเรื่องนี้อย่างจริงจังอยากให้เกิดศาลแขวงสุวรรณภูมิก่อนแล้วมาเป็นจังหวัดสุวรรณภูมิสุวรรณภูมินี่คืออำเภอสุวรรณภูมินะครับไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็กราบเรียนท่านประธานไปยังผู้ชี้แจงก็อยากจะได้คำตอบด้วยนะครับว่าเรื่องนี้อยู่ในอนุกรรมาธิการด้วยช่วยให้ความกระจ่างในฐานะเป็นตัวแทนราษฎร แล้วก็รู้ว่าถ้าทำแบบนี้นะครับความยุติธรรมจะเร็วครับทุกวันนี้คดีเล็กๆน้อยๆเยอะมากที่ฟ้องไม่เกิน 300,000 กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ครับต่อไป